ดูวิธีการตรวจพระที่สยามอมูเลตพร้อมรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งอาจารย์ทัศน์และอาจารย์กลั่นด้วยกันนะคะ
สยามอมูเลทคอลเลคชั่น ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก
ลูกค้าที่มีผลตรวจจากเครื่องโอลิมปัสได้ส่งพระพร้อมเอกสารตัวจริง มาออกใบรับรองอัตลักษณ์ครับ
พระผงสุพรรณนะคะ
ครับครับ หกเจ็ดร้อยปี
ค่ะค่ะได้เลยค่ะขึ้นจอเลยค่ะ
พระผงสุพรรณหน้าหนุ่มครับ
สั่ง
หน้าหนุ่ม มีแดนไซส์เยอะแยะแดนไซส์ สวยงามตรงนี้
อ๋ออาจารย์ปรับอย่างนี้เห็นแคลไซต์ชัดเลยอ่ะ
นะครับ
เออ
ต่อยุคอันนี้จะเป็นยุคต้นเนาะเลยเพราะว่าพระต้อง
ค่ะ
หก หกเจ็ดร้อยปีนะครับจะแปดร้อยปีนะเพราะนั้น
ค่ะ
ปู่ฤาษีสี่ตนสร้างนะครับมีมีอะไรเงี้ยครับ หรือว่านสมดิน ว่านเยอะดินเยอะนะแล้วแต่ครับมีอะไรสี มันจะเป็นสีเนี่ยอันนี้สี สีเทา สีเขียว แดงก็มีนะครับแต่หายาก แล้วสีดำนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้น สวยงามเป็นใจ
นุ่มดีเนาะ
นะครับ ก็
ใจเย็นจริงๆครับ
แจ้งถ้าไม่แจ้งเนี่ย
ฮะ
เนาะ
เราลักษณะการดูพระ
ใจเย็น
ครับ
ถึงวันก็คือด้านข้างก่อน
งานอย่างนี้ต้องใจเย็น
ตึกมือรถไหวตัด
งานมันละเอียด
ด้านข้างทั้งหมดสามด้าน รอยไหวตัดเห็นไหม ตัดที่เฉียง
ค่ะ
ด้านข้างซ้ายเฉียง ขวานะฮะเราตัดที่เฉียง ตรงเฉียงข้างอะไรครับ ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ไป
โอเค
ในด้านหลังด้านด้านท้ายฐานเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ ค่ะ
เนี่ย มันสวยงามอาจจะมีหยดเลยไหมครับ สีนั้นก็อาจจะเป็นหยดนะในแรก ก็ด้านหลังนะครับจะมีรอยนิ้วมือส่วนใหญ่ ร้อยทั้งร้อยองค์จะมีรอยนิ้วมือทั้งหมด
เขาใช้คนกดเนี่ย
ใช้มือกดครับ
มีรอยนิ้วมือ
รอยแค่รอยนิ้วมือ
โอ้มาไปก้นหอยเลยอ่ะ
ขาห้องงานใช่
ครับกด
เรียม
เห็นนะ
เรียกให้จิต
เห็นเห็นค่ะ
นะฮะ
ใช่
มีสวยงาม
เขาเรียมคิด
มีเป็นไส้มีลาอะไรต่างเวลา
คิดมากอะคือจะใช้ ใช้เวลา
ของเก่าของ ผักนะครับ
ค่ะ
เป็น
ได้แล้วครับ
พันด้านหนึ่งนะครับธุรกิจก็อู่ทอง
ให้มันงานมัน
ทำที่
ความเสียหาย
ทำลีนะครับสวยงาม
ผงสุพรรณคือพระของสุพรรณบุรี
ครับผม สวยงามครับหนุ่มหายาก
ชอบคลิปแบบนี้ กดต่อดูต่อได้เลยค่ะ
สยามอมูเลทคอลเลคชั่น ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก